เมนูดีอร่อยวันนี้เราขอนำเสนอเมนูเครปโรลลูกพีชค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการทำแป้งเครปค่ะ นำไข่ไก่ นมสด น้ำ แป้งเครป และเนยละลายมาตีผสมให้เข้ากันจนเนียนนะคะ จากนั้นปิดฝานำแป้งไปแช่ในตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาที แล้วนำออกมาทอดบนกระทะด้วยไฟอ่อน พักไว้ให้เย็นค่ะ ระหว่างนี้เรามาทำวิปครีมกันค่ะ ใส่วานิลาลงไปเพื่อเพิ่มความหอม แล้วตีด้วยตะกร้อมือจนตั้งยอดนะคะ พอได้วิปครีมแล้วเราจะมาห่อเครปกันค่ะ ใส่วิปครีมและเนื้อพีชลงไป มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นทบแป้งหัวท้ายแล้วม้วนให้เป็นโรล ราดด้วยคาราเมลและตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้ เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ